สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ ข้างหลังของ yasothara นี้จะเป็น ที่ทำการเกษตรที่เราเรียกว่า เขาปลูกต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้น สามรสนะคะเขาเรียกว่า ไออะไรนะ บักทันไหมค่ะ บักทันสามรสไหม นี่ ข้างหลังนี่เต็มไปหมดเลยเห็นไหม เต็มเลยเห็นไหมคะ โห วันนี้มาเก็บภาพได้หลายภาพมาก แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะปลูกต้นไม้นะคะ ที่เป็นต้นไม้ดอกไม้ประดับดอกไม้ต่างๆนะคะ ก็ให้เกิดแล้วก็มีตะไคร้ ต่างๆเกิดเยอะมากมายเหลือเกินนะคะ
หลายอย่างครับจักสิกินอิหยัง
ท่านผู้ชม
ของ ครับมีแต่ของเจ้าของกินในสวน ครับ เป็นปลาเป็นหยังเป็นอิหยังกระยาก กับแป๊บเดียว
ไปเธอยกขึ้นรถ
มา เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยกก่อนยกให้